อะไหล่คุณภาพจากอิตาลี พรีซิชั่น เนี่ยมีล็อตใหม่เข้ามาตลอดครับ ก็เลยต้องทำทำคลิปให้ดูเฉพาะบางตัวเพราะบางตัวเปลี่ยนไปจากของเดิมครับ มีทั้งรุ่น ศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ ตัวนี้รุ่น ศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวนี้รุ่น สามแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่ง นี่มีเฉพาะบางตัวครับ มีเสื้อสูบ มีข้อเหวี่ยง แล้วก็คาบู สามแปดหนึ่ง ส่วน หกหกศูนย์ ครับ นี่ตัวนี้ หกหกศูนย์ หกหกศูนย์ ตอนนี้หาได้แค่ข้อเหวี่ยงอย่างเดียวครับ ไม่แน่ครับ หลังจากนี้ ใครที่ดูคลิปหลังหลังจากนี้ก็อาจจะมีแล้วก็ได้ หกหกศูนย์ แล้วก็ สามแปดสอง กำลังหาอยู่ครับตอนนี้ อะไรบางตัวเนี่ยเคยทำคลิปไว้แล้วครับ เช่น บางอย่างมันยังเหมือนเดิมอยู่ มันยังไม่เปลี่ยนแปลง เอาไว้ปั๊ม คาบูก็มีแล้วครับเคยทำคลิปไว้แล้วคาบู ตัวนี้ผ้าแดง ผ้าปั๊มของน้ำมันเลี้ยงโซ่ ศูนย์จุดศูนย์ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงครับ ลูกสูบมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดอีกที ตัวนี้แผงไฟ แผงไฟทองขาวเหมือนเดิมครับ นี่ลูกสูบสามแปดหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย คาบูสามแปดหนึ่งเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลง เสื้อสูบสามแปดหนึ่ง ลูกสูบ สีเป็นสีแววครับ สีจะแววรถเก่าสี สีขุ่น ศูนย์เจ็ดศูนย์ สีแววลูกสูบ ที่เปลี่ยนไป สามแปดหนึ่ง สีแววเหมือนกัน รถเดิมในสีขุ่นครับ ข้อเหวี่ยงก็เหมือนเดิมครับ ที่แตกต่างก็คือ ศูนย์เจ็ดศูนย์ มันจะมีมาให้ครบ นี่ ข้อเหวี่ยงอิตาลี ศูนย์เจ็ดศูนย์ จะมีซีลให้ ออยซีล แล้วก็มีน็อต ส่วนตัวนี้ สามแปดหนึ่ง มีข้อเหวี่ยงอย่างเดียว ไม่มีซีล ไม่มีน็อต มีข้อเหวี่ยงอย่างเดียว ตัวนี้ หกหกศูนย์ หกหกศูนย์ หายากครับตัวนี้อะไรหกศูนย์หายากมาก เสื้อสูบสั่งไปนานมากแล้วครับ ยังยังไม่มา มาข้อเหวี่ยงอย่างเดียว <coughs> เหมือนกันครับ ไม่มีน็อต ไม่มีไม่มีออยซีล ไม่มีซีลข้างครับ ซีลข้างข้อเหวี่ยงหรือว่าออยซีล ตัวนี้เสื้อสูบสามแปดหนึ่ง หายากครับสามแปดหนึ่งช่วงช่วงหลังๆนี้หายากมาก ลูกสูบ ลูกสูบสีขุ่นครับตัวนี้ ลูกสูบสีขุ่น อาจจะเป็นรถเก่าอยู่ก็ได้ครับตัวนี้ Precision ข้างในก็มีครบครับแหวนลูกสูบสลัก Precision สามไปหนึ่งตัวอักษรใหญ่ครับ ตอนนี้ศูนย์เจ็ดศูนย์ รถใหม่นี่จะมีตัวอักษร P ต่อท้าย P นี่ มีรถเก่าจากนี้ด้วยครับ P ด้วยแต่ว่าลูกสูบสีขุ่นตัวนี้ลูกสูบเวล P ลูกสูบเวล P ใหม่จาก P อีกทีหนึ่ง Precision นี่ลูกสูบเวล ลูกสูบจะเวล แสงสะท้อนครับ ไม่ชัด นี่เวล โครงเครื่องศูนย์เจ็ดศูนย์ เหมือนเดิมครับ แถมลูกปืนให้เหมือนเดิม ลูกปืนข้างข้อให้เหมือนเดิมที่แตกต่าง นี่ตัวนี้แตกต่างจากรถเก่า รถเก่าเนี่ย ท่อน้ำมันจะแยกแล้วก็มีน็อตยึดรถใหม่เนี่ยติดติดมาให้เลย มีเสื้อเหมือนเดิม